สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูคอกเป็ดกันนะครับ ครับมีกุญแจด้วยครับแต่ยังไม่ได้ล็อกครับ ปิดไว้เฉย มาดูข้างในกันครับ นี่ครับกำลังอยู่แบบ สบายแล้วครับกินอาหารอิ่มแล้ว พาชมบรรยากาศครับ มีรางน้ำครับ รางน้ำอัตโนมัติ ตัวสีดำๆนี่คือพื้น เป็นตาข่ายขนาดเล็กนะครับ ทำเป็นพื้นให้เพื่อตอนขึ้นมากินน้ำแล้วก็ตอนเดินลงไปนะครับ มันจะทำให้ น้ำเสด็จออกจากเท้าเป็ดหรือว่าจากตัวเป็ดนะครับทำให้เดินลงด้านล่างไม่ให้มันไปชื้นแฉะ อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้รางน้ำครับ ทำเป็นอัตโนมัตินะครับ ผมทำ3 เมตรครับใช้ ตัว ลูกหนูครับ ปาดเอา แล้วก็ปิดหัวท้าย ท่อ3 นิ้วครับท่อ PVC 3 นิ้ว ตัวนี้เป็นตัวอัตโนมัตินะครับเป็น เหมือนลูกลอยอัตโนมัติครับ เพื่อน้ำลดแล้วก็มันจะ ปล่อยน้ำลงไป ถึงระดับที่เราตั้งไว้มันก็นี่ครับดันขึ้นมาแล้วปรับได้ครับตัวนี้ปรับได้ ว่าจะเอาสูงต่ำขนาดไหน ตัวนี้ จะตัด เองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ตัดแล้วเติมตลอดครับ จะได้ประหยัดเวลานะครับสำหรับคนที่มีเวลาทำแบบนี้ได้นะครับ ครับต่อมาจาก ต่อสายยางง่ายๆครับใครมีท่อก็ต่อท่อได้ครับ ต่อมาจากถังด้านนอกครับถังผมเติมน้ำไว้ตลอด ถังน่าจะประมาณ300 ลิตรได้ครับถังตัวนี้เติมน้ำไว้ ผสมไบโอ B12 ไว้ด้วย ให้กินตลอดครับ ตอนนี้เป็ด เล็ก85 ตัวครับ85 ตัวก็ น่าจะได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับถังหนึ่ง300 ลิตรเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหมดไปแค่ครึ่งถังเองครับผมเติมให้เต็มถัง เป็ดอายุ10 วันนะครับตอนนี้ ประมาณ10 วัน ลงได้แล้ว10 วัน วันดีครับ มีไฟหลอดหนึ่งเปิดตอนมาใหม่ๆครับตอนนี้ไม่ได้เปิดแล้ว แข็งแรงดีครับเป็ด แข็งแรงทั้งหมดเลยครับ ตัวก็เท่าๆกันเลย ว่าจะเอา100 ตัวแต่มันได้แค่85ครับตอนนี้เลี้ยง85ไปก่อน พื้นที่ตอนนี้ประมาณ 3 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ ไม่เยอะครับ เผื่อเขาโตประมาณสักเดือนครึ่งหรือ2 เดือนก็จะ เพิ่ม ลอกออกไปอีกครับ เพิ่มขนาดพื้นที่ครับ มาดูถังอาหารของผมครับถังอาหารไม่ได้ค่อยได้เติมครับเป็นถังอาหารที่ ประดิษฐ์ขึ้นเอง นะครับจะเป็นถังขนาด15 แกลลอนครับ130 บาท ผมจะเอามา เจาะรูที่ก้นครับ เจาะเป็นแถวเป็นแถวอย่างนี้ครับ ประมาณรอบๆนะครับเหลือไว้ตัวยึดไว้แค่ จุดเดียวครับเจาะไม่ได้เจาะหมดครับเจาะแล้วก็มีถาด ที่มีขนาดกว้างกว่าประมาณสัก2 นิ้วก็ได้ครับ2 นิ้วครึ่ง เพื่อให้อาหารลงมา คือตรงนี้ผมจะเติมเต็มไว้ตลอดครับ เพื่อใครไม่ค่อยสะดวกไม่มีเวลานี่ใช้เอาไปเป็นตัวอย่างได้ครับ นี่ครับ เติมให้ครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งกระสอบหนึ่งยังไม่หมดครับหมดแค่ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งกระสอบได้ครับ ตอนนี้มี2 ถังนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเพิ่มเป็น3 ถัง ถ้าเป็ดมีขนาดโตกว่านี้จะได้ไม่ เบียดกันกินอาหารครับ ทางนี้ก็เติมไว้เต็มเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ซื้อมาใส่ใหม่ครับนะครับอันนี้จะหมดแล้วครับ จะหมดแล้ว เติมครั้งเดียวครับยังไม่ได้เติมอีกเลย10 วันแล้ว นี่ครับ พื้นก็ปูตะข่ายสักเล็กน้อยเพราะว่าของเรามีแกบด้านล่างจะได้ไม่ตอนเดินจะได้ไม่ไปหาอาหารเรา นี่ครับถ้าเป็ดกินหลักการจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็ดกินไปเรื่อยๆมันก็จะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ไหลออกมาจน นี่ครับ ตัวนี้ก็จะไหลออกมาเหมือนกัน สะดวกดีครับ ใช้งานได้ดีแบบนี้80 ตัว86 ตัวแข็งแรงดีครับ เจาะรูรอบ แล้วก็มีถาด ผมใช้ถาดสแตนเลสครับตัวนี้120งบตรงนี้อยู่ที่250ถือว่าคุ้มนะครับใช้ได้นาน คิดว่าใช้ได้นานแน่นอน น้ำก็ถ้าเขากินแบบนี้ก็ ไหลมาเรื่อยๆครับเติมให้เต็มเท่าขนาดที่เราตั้งไว้เรื่อยๆนี่ครับ ตัวทางขึ้นก็ใช้เสด็จน้ำจะได้ไม่แฉะตอนใกล้ๆกับ รางน้ำของเราครับ